Herbal Expert by mayuree คุยเรื่องสมุนไพรกับอาจารย์มยุรีตั้งเกียรติกำจาย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในวันพุธที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกสี่ วันนี้ก็ยังคงเป็นซีรีส์น้ำผลไม้หรือน้ำสมุนไพรนะคะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องน้ำมังคุดนะคะ ว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพด้านใดบ้าง เช่นลดน้ำหนักตัวได้หรือไม่ เพิ่มภูมิคุ้มกันได้ไหม ลดความดันเบาหวานไขมันได้หรือไม่ แก้ปวดป้องกันมะเร็งได้หรือเปล่านะคะ มีงานวิจัยในคนรับรองไหมสำหรับประโยชน์พวกนี้นะคะ ที่หลายๆท่านสงสัย แล้วก็ได้ยินในโฆษณา ก็ข้อควรระวังนะคะ สำหรับการดื่มน้ำมังคุดมีไหมต้องระวังอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาคุยกันก่อนว่า ถ้าเรารับประทานมังคุดเนี่ยเราจะได้อาหารอะไรบ้าง สารอาหารอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งได้แป้งหรือคาร์โบไฮเดรตหรือจะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลนะคะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นส่วนประกอบหลักเลยในเนื้อมังคุดนะคะ ก็มีโปรตีนเล็กน้อยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไขมันเล็กน้อยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กากใยก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็วิตามินและเกลือแร่อื่นๆเล็กน้อย ได้แก่วิตามิน เอ วิตามิน ซี โพแทสเซียม ฟอสเฟต และแคลเซียมนะคะ พวกนี้ก็จะมีเล็กน้อย อันนี้เป็นเรื่องสารอาหาร สิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้าเรารับประทานมังคุดเยอะๆ โดยเฉพาะในผู้ป่วยเบาหวานหรือคนที่น้ำหนักตัวเกินนะคะ ใน ในมังคุดเนี่ยมันมีแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตรับประทานเยอะๆ คือน้ำตาลในเลือดก็จะเพิ่มขึ้นได้นะคะ สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน สำหรับคนปกติเนี่ยก็ไม่เป็นไร เพราะร่างกายจะสามารถปรับสมดุลได้ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีแป้งเยอะหรือที่มีน้ำตาลเยอะนะคะ แต่ถ้ามากเกินไปเนี่ยเป็นประจำเนี่ยร่างกายปรับไม่ได้ก็จะเป็นเบาหวานตามมานะคะ ประโยชน์ล่ะ มีประโยชน์ด้านใดบ้าง มีงานวิจัยในคนรับรองไหมนะคะ ก็มีงานวิจัยในคนสุขภาพดีก็คือไม่ได้ป่วยมีโรคประจำตัวอะไรนะคะ อายุเฉลี่ยประมาณ สามสิบ ปีที่เขาคัดเลือกเข้ามาในการศึกษาเนี่ยจำนวน หกสิบ คน เขาก็ให้ดื่มน้ำมังคุดวันละหนึ่งแก้วนะคะ ก็คือประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อวัน เป็นเวลาหนึ่งเดือน เขาก็เทียบกันระหว่างคนที่ดื่มกับไม่ดื่มน้ำมังคุดเนี่ย ก็พบว่าคนที่ดื่มน้ำมังคุดเนี่ย ตรวจแล้วเนี่ย จะมีสารที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่านะคะ แล้วก็มีสารที่ต้านการอักเสบได้มากกว่าคนที่ไม่ดื่มน้ำมังคุด แต่ในงานวิจัยเนี่ยยังไม่ได้ศึกษาต่อไปว่าพอมีสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายมากเนี่ย มันจะช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้หรือไม่ อันนี้ยังไม่มีงานวิจัยศึกษาในคนยืนยันผลที่ต่อเนื่องกันมานะคะ ส่วนต้านการอักเสบล่ะ ก็ยังไม่มีงานวิจัยในคนศึกษาเชื่อมโยงต่อมาว่าช่วยแก้ปวดได้ไหมในคนไข้ที่ปวดข้อ ข้อเข่าเสื่อมอะไรพวกเนี้ย ก็ยังไม่มีงานวิจัยในคนยืนยันผล เพราะฉะนั้น มีฤทธิ์ ต้านอนุมูลอิสระจริง มีฤทธิ์ต้านการอักเสบจริง แต่ยังไม่มีผลการศึกษาว่าช่วยป้องกันหรือรักษาโรคใดได้บ้างนะคะ ก็ต้องรอผลการศึกษาต่อไป นอกจากนี้ที่งานวิจัยนี้พบก็คือ เขาไม่พบว่าช่วยลดน้ำหนักตัวได้ กลุ่มคนที่ใช้น้ำมังคุดกับไม่ใช้เนี่ย พบว่า ไม่มีผลลดน้ำหนักตัวนะคะ แล้วก็ไม่มีผลเพิ่มภูมิคุ้มกัน และไม่มีผลลดความดันโลหิต อันนี้คือที่งานวิจัยนี้พบนะคะ แต่เนื่องจากการศึกษาเนี่ยทำการศึกษาในคนจำนวนน้อย ก็ต้องรอผลการศึกษาในคนที่จำนวนมากขึ้นกว่านี้ เพื่อ ดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีผลเรื่องลดน้ำหนักตัว เพิ่มภูมิคุ้มกันหรือลดความดันได้ไหมในคน อายุประมาณ สามสิบ ปีนะคะ ก็คือ ยังไม่ได้เป็นผู้สูงอายุเนี่ย อีกงานวิจัยหนึ่งเขาก็ทำการศึกษาในคนสุขภาพดีเช่นกันที่ยังไม่มีโรคประจำตัวนะ แต่ ค่อนไปทางมีอายุกว่าการศึกษาเมื่อตะกี้ก็คือการศึกษาเนี่ย การศึกษาที่สองคัดเลือกผู้ ที่มีอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปีจำนวน ห้าสิบเก้า คนให้ดื่มน้ำมังคุดเป็นเวลาหนึ่งเดือนเหมือนกันนะคะ ก็จะมาศึกษาในกลุ่มคนที่มีอายุเยอะขึ้นว่ามี ฤทธิ์อะไรบ้างได้ประโยชน์อะไรบ้าง เขาก็พบว่ามีฤทธิ์เพิ่มภูมิคุ้มกัน ฉะนั้นอันเนี้ยจะเห็นว่าไม่สอดคล้องกับการศึกษาในคนอายุน้อยและ การศึกษาในคนอายุน้อยเนี่ยไม่พบว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ แต่การศึกษาในคนอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยพบว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ แต่เขาก็ยังไม่ได้ศึกษาต่อว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันได้แล้วเนี่ยป้องกันโรคหวัดได้ไหม โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้ไหม ยังนะคะ ยังไม่มีงานวิจัย เพิ่มเติมที่เชื่อมโยงต่อว่า มีฤทธิ์เพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยได้ผลจะรักษาหรือป้องกันโรคใดได้บ้าง ก็ต้องรอผลการศึกษาเพิ่มเติม นะคะ แล้วก็เนื่องจากการศึกษาในคนอายุเยอะเนี่ยก็ยังเป็นการศึกษาที่ในคนจำนวนน้อยอยู่นะคะก็ รอว่ามีผลการศึกษาในคนจำนวนมากขึ้นนะคะ ยืนยันผลว่าจะได้ประโยชน์ในการรักษาหรือป้องกันโรคใดได้บ้างนะคะอันนี้ อันโดยสรุปเนี่ย เรื่องฤทธิ์เพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะมันยังมีข้อขัดแย้งกันระหว่างสองการศึกษานะคะก็ต้อง รอผลการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อสรุปแล้วเนี่ย ตกลงมันเพิ่มภูมิได้หรือไม่ได้กันแน่แต่จากสองการศึกษาเนี่ยเห็นชัดๆว่าคนอายุน้อยไม่เพิ่มภูมิคุ้มกันแต่คนอายุเยอะเนี่ยดูเหมือนจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็การศึกษาในผู้ป่วยเบาหวานล่ะมีไหม มีการศึกษาแต่เขายังไม่ได้วัดว่าช่วยลดน้ำตาลได้มากหรือน้อยแค่ไหน เขาไปวัดผล อื่น ไม่ใช่ผลโดยตรงต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ หรือน้ำตาลสะสม เพราะฉะนั้นก็คือยังไม่มีงานวิจัยในผู้ป่วยเบาหวาน ที่ยืนยันผลว่าการดื่มน้ำมังคุดเนี่ย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด หรือน้ำตาลสะสมในเลือดได้หรือไม่นะคะ นี้ต้องรอ การศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ยังไม่มีการศึกษาในคนยืนยันผลว่าช่วยลดไขมันในเลือด แก้ปวด ป้องกันหรือรักษามะเร็งได้ แม้ว่ามันจะมีการศึกษาในสัตว์ทดลองเยอะแยะเลย ในหลอดทดลองเยอะแยะเลยว่าอาจจะช่วยได้ แต่การศึกษาในคนยังไม่มีนะคะ เพราะนั้นก็ต้องรอผลการศึกษาในคนต่อไป อันนี้ก็คือ เป็นด้านประโยชน์โดยสรุปแล้วคือ ดูคร่าวๆเนี่ยก็คือมีฤทธิ์นะคะ มีฤทธิ์ ต้านอนุมูลอิสระในคนอายุน้อย ต้านการอักเสบในคนอายุน้อย แต่ยังไม่ได้เชื่อมโยงว่าจะช่วยรักษาหรือป้องกันโรคใดได้ แล้วก็ส่วนการเพิ่มภูมิคุ้มกันเนี่ยพบว่าในคนที่มีอายุเยอะอาจจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ แต่ยังไม่ได้เชื่อมโยงว่ามีผลเนี่ยช่วยป้องกันหรือรักษาโรคใดได้บ้าง อันนี้เป็นประโยชน์จากผลการศึกษาเท่าที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ข้อควรระวังล่ะ ถ้าดื่มน้ำมังคุดเยอะๆเนี่ย อาจจะเกิดผลข้างเคียงอะไรบ้าง ก็อาจจะทำให้ท้องผูกได้นะคะ ท้องอืด คลื่นไส้หรืออาเจียนนะคะ ก็เป็นผลข้างเคียงที่ไม่ได้รุนแรงนักนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้อยู่แล้ว โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะ ที่มีอาการท้องอืด อาหารไม่ย่อยท้องผูกอยู่แล้ว ดื่มไปเยอะๆมันก็อาจจะทำให้อาการที่เขาเป็นอยู่มันแย่ลงนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ขายคือมังคุดกรอบใช่ไหม หลายๆท่านเนี่ยอาจจะชอบรับประทาน นี่ต้องระวังในผู้ป่วยโรคลำไส้แปรปรวนนะคะ ควรจะระวังไม่ควรจะรับประทานในปริมาณมาก เพราะอาจจะทำให้โรคกำเริบได้นะคะ ถ้าไม่แน่ใจว่าต้องรับประทานปริมาณเท่าไหร่ก็ปรึกษาแพทย์หรือนักกำหนดอาหารเวลาไปพบแพทย์นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องระวังก็คือ คนที่ รับประทานยานะคะ ลดการแข็งตัวของเลือด ลดการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดพวกนี้ เช่นยาวาฟาริน ยาแอสไพริน ยาโคลพิโดเกล ยาทิคากิโล ก็คือเป็นกลุ่ม จะเป็นคนไข้หลักๆเลย กลุ่มใหญ่ๆ คือคนไข้กลุ่มโรคหัวใจนะคะ ขาดเลือดที่จะต้องได้ยาเหล่านี้ เนี่ยก็จะต้องระวังการ ใช้ยาเหล่านี้ร่วมกับการดื่มน้ำมังคุดปริมาณเยอะๆนะคะ เพราะอาจจะเพิ่มความเสี่ยงการเกิดเลือดออกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังเล็กน้อยสำหรับน้ำมังคุด เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้วค่อนข้างปลอดภัยนะคะ อีกเรื่องนึงที่อาจจะต้องระวังก็คือถ้าดื่มมากเกินไปเนี่ยในคนไข้เบาหวานก็อาจจะน้ำตาลในเลือดสูง นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของน้ำมังคุด ถ้าท่านใดมีคำถามสงสัยนะก็สอบถามมาได้ทางเฟซ Facebook Page นะคะ Herbal Expert by mayuree นะคะ หรือถามเภสัชกรใกล้บ้านท่าน ไม่ว่าจะเป็นร้านยาหรือเวลาไปโรงพยาบาล พบแพทย์แล้วเจอเภสัชกรแล้วมีข้อสงสัยว่าสมุนไพรตัวนี้ใช้ได้ไหมจะตีกับยากับโรคที่เป็นหรือเปล่าได้ประโยชน์ไหม ก็สอบถามได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ